เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา พระครูสมุห์ธนภัทร กัญญาณวชิโร เจ้าอาวาสวัดใหญ่ชัยมงคล อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย นำชาวบ้านกว่า หนึ่งร้อย คน ร่วมดำนาปลูกข้าวในกิจกรรม ปลูกข้าววันแม่ เก็บเกี่ยววันพ่อ บนพื้นที่สี่ไร่หน้าวัด เพื่อสร้างความสามัคคีระหว่างวัดกับชุมชน และเทิดทูนสถาบันในวันแม่แห่งชาติ บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก ชาวบ้านทุกเพศทุกวัยร่วมดำนาทำอาหาร และร้องเพลงสร้างความสนุกสนาน โดยพระครูสมุห์ธนภัทรกล่าวว่า กิจกรรมนี้มีสองเจตนาคือ ดำนาเอาคน เพื่อรวมพลังคนในชุมชน และดำนาเอาข้าว เพื่อใช้ประโยชน์ช่วยเหลือผู้เดือดร้อนและทำอาหารกลางวันให้เด็กนักเรียน ด้านนางไฝชูสุวรรณ อายุ แปดสิบเจ็ด ปี เจ้าของที่นา ยินดีให้ใช้พื้นที่ฟรีทุกปี เพื่อร่วมทำบุญและสร้างประโยชน์แก่สังคม
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี เฮิร์บ สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี เฮิร์บ เก้าเก้า